ในหมู่บ้านนาทิกะ ขณะที่พระอนุรุทธะ พระนันทิยะ และพระกิมิละ อยู่ที่ป่าโคสิงคสาลวัน ในป่านี้มีต้นสาละใหญ่ ซึ่งมีคาคบเหมือนเขาโค เย็นวันหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จออกจากที่ประทับหลีกเร้น เข้าไปยังป่าแห่งนั้น ถูกคนเฝ้าป่า ขัดขวางจะไม่ให้เสด็จเข้าไป เพราะไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธองค์ และเกรงว่าจะเป็นการรบกวนความสงบสุขของพระเถระทั้งสาม พระอนุรุทธะแว่วได้ยินก็ออกมารับเสด็จ และแนะนำให้คนเฝ้าป่ารู้จักพระพุทธองค์ จากนั้นก็ไปตามพระนันทิยะ และพระกิมิละออกมารับเสด็จพร้อมกัน องค์หนึ่งรับบาตรและจีวรของพระพุทธองค์ องค์หนึ่งปูอาสนะ